ข่าวแรกของเรานะคะ เตือนคุณผู้ชมให้รับรู้รับทราบกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก นะคะ ตอนนี้ทางด้านของกรมการแพทย์นะคะ เขาได้ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่ามีแนวโน้มผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นค่ะ ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ กล่าวว่าข้อมูลจากที่พบนะคะ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก นะคะ อาการของผู้ป่วยที่ติดเชื้อสายพันธุ์นี้จะไม่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมาค่ะ ส่วนใหญ่ก็คล้ายกับไข้หวัดนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อาการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีไข้ เจ็บคอ น้ำมูกไหล ปวดเมื่อยตามตัวค่ะ ปวดศีรษะ เมื่อเทียบอาการเด็กกับผู้ใหญ่นะคะ พบลักษณะพิเศษที่พบเฉพาะในเด็ก นั่นก็คือเด็กเนี่ยจะมีไข้ที่สูง มีอาการตาแดง อย่างไรก็ตามค่ะ จากที่มีการคาดการณ์ของนักวิชาการทั่วโลกนะคะ ว่าต่อไปสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก จะกลายเป็นสายพันธุ์ที่พบระบาดมาก เรื่องนี้ค่ะ ทางด้านของกรมการแพทย์นะคะ ก็ได้มีการประชุมหารือรายละเอียดเกี่ยวกับแนวทางในการวินิจฉัยรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งสรุปได้ว่าให้ปรับแนวทางเวชปฏิบัติสำหรับแพทย์และบุคลากรล่าสุดค่ะ ทางด้านของสาธารณสุขนะคะ ก็มี สอง เรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งนั่นที่ต้องปรับนะคะ นั่นก็คือปรับการใช้ยาต้านไวรัสในกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรครุนแรง โดยยาต้านไวรัสทั้งหมดมีอยู่ในประเทศไทยนะคะ ข้อที่สองค่ะ ปรับเงื่อนไขของการใช้ แอล เอ เอ บี สำหรับผู้ที่ดูแลผู้ป่วยยังคงตามไกด์ไลน์เดิมนะคะ นั่นคือกรณีอาการเข้าตามนิยามของกรมควบคุมโรค ให้ตรวจ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ กรณีไม่เจอเชื้อนะคะ ไม่มีอาการก็ให้ตรวจซ้ำใน สี่สิบแปด ชั่วโมง และก็เน้นย้ำค่ะ การปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ดี เอ็ม เอช นั่นก็คือเว้นระยะห่าง ใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ อย่างเคร่งครัด แล้วก็ดูแลตัวเองภายใน ห้า วันนี้ค่ะ
ส่วนในกรณีที่มีการตรวจแล้วเจอเชื้อเนี่ยทำยังไง เขาบอกว่าให้ดูแลตามอาการแบ่งเป็น สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ อันนี้เหมือนเดิมเลยกลุ่มที่หนึ่งคือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการให้รักษาแบบผู้ป่วยนอกนะคะ ให้ปฏิบัติตาม ดี เอ็ม เอช โดยไม่ต้องให้ยาต้านไวรัส เนื่องจากส่วนมากเนี่ยหายเองได้นะคะ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการ แต่ว่าไม่รุนแรง ไม่มีปอดอักเสบ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรครุนแรงหรือโรคร่วมสำคัญนะคะ ให้ดูแลเหมือนกลุ่มที่หนึ่งเลย แต่อาจให้ยามาตามอาการ และดุลยพินิจของแพทย์นะคะ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มผู้ป่วยอาการไม่รุนแรง แต่มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรครุนแรง หรือมีโรคสำคัญ ได้แก่ อย่างแรกเลย อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นโรคปอดอุดกั้น เรื้อรัง รวมถึงปอดเรื้อรังอื่นๆ โรคไต โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด เอาง่ายๆคือกลุ่ม หกศูนย์แปด นั่นเองนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญคือเป็นภาวะอ้วนน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม ตับแข็งแล้วก็ภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ เป็นโรคที่อยู่ในระหว่างที่ได้รับยาเคมีบำบัดหรือยากดภูมิคุ้มกัน ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือผู้ป่วยที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยง แต่มีปอดอักเสบเล็กน้อยถึงปานกลาง อาจจะแอดมิดเป็นผู้ป่วยในพิจารณาการต่างๆเนี่ยนะเขาบอกว่าให้อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์ค่ะ ในกลุ่มที่สี่ก็คือผู้ป่วยที่มีอาการหนัก มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรครุนแรง หรือว่ามีโรคสำคัญ หรือมีระดับออกซิเจนในเลือดนะคะ น้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องแอดมิดไว้ดูอาการในโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะคะ